ฮะ นี่กล้าเหรอ
ตายแน่เลย เราว่าเราติดโควิดว่ะ
นี่คือเรื่องราวของฉัน ในยุคที่โลกใบนี้เต็มไปด้วยสารพัดปัญหา แล้วก็ต้องมาเจอกับอีบ้านี่ ฉันชื่อมายมินเป็นหัวหน้าห้องม.3/5 ส่วนหมอนั่นชื่อ กล้า เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียน ก็ ตอนนี้สถานการณ์โลกยังน่าเป็นห่วงอยู่ เพื่อให้เข้าวิถี New Normal แม้ประเทศไทยไม่ได้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อมากนัก ก็ขอให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัย เฟสชิลด์เว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันโรคระบาด แล้วก็อย่าประมาทกันนะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหมั่นล้างมือบ่อยๆ พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ
น่าเบื่อจริง เอาแต่พูดเรื่องเดิมๆ
เฮ้ยเฮ้ย นายน่ะอยู่เงียบๆหน่อยสิ ทำไมไม่ใส่หน้ากาก นายนี่กี่รอบแล้วนะ
ก็ไม่อยากจะใส่อ่ะทำไม
ทำตัวเป็นปัญหาอยู่เรื่อยเลย มันยากอะไรนักหนาฮะ
จะเอาปะล่ะมาดิ
อ้าว ก็มาดิคะ มาเลย มา อาจารย์คะ หนูควรทำยังไงดี คือถึงรู้ว่าเป็นปัญหาแต่ก็ โอเคค่ะ หนูก็เป็นหัวหน้าห้องนี่เนาะ นี่ บอกฉันทีสิ ฉันควรทำยังไงดีอะ
ปล่อยปล่อยมันไปเถอะเฮ้ย กล้ามันก็เป็นแบบนี้นี่แหละ จะได้ไปแข่งระดับภาคแล้วเชียว แต่ก็เพราะว่าโควิด การแข่งขันอะไรต่อมีอะไรก็ถูกยกเลิกไปหมดเลย ถึงจะเห็นอย่างนั้น แต่มันก็พยายามของมันเต็มที่นั่นแหละ
อ๋อเหรอ ขอบใจแล้วกันนะที่บอก
อ่ะหัวหน้าห้อง คิดจะมาสั่งสอนฉันเหรอ จะบอกอะไรให้นะ ฉันน่ะมือก็ไม่ล้าง ไม่เว้นระยะห่าง ไปไหนมาไหนก็ไม่สวมหน้ากากอนามัย เมื่อวานก็เพิ่งจะวิ่งผ่าลมผ่าฝน ตากแดด ไงล่ะ ฝึกซ้อมทุกวัน ฉันจะแสดงให้ดูว่าฉันน่ะแข็งแกร่งขนาดไหน เจ้าโควิดหรือว่าใครหน้าไหนก็เข้ามาเถอะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวก็ได้ตายหรอก นายไม่กลัวตายได้ไง รู้ไหม ตอนนี้สถานการณ์ทั่วโลกนี่ระดับภัยพิบัติแล้ว ทั้งอเมริกาเอ่ย อินเดียเอ่ย เข้าใจบ้างสิ ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่นายอยู่คนเดียว เห็นใจคนอื่นที่อยู่ร่วมกับนายบ้าง
บอกให้เห็นใจคนอื่น คนอื่นเคยเห็นใจฉันไหมล่ะ
อะไอ้นี่ ที่มาพูดเนี่ยก็เพราะว่าฉันเป็นหัวหน้าห้องไง ถ้านายติดหรือเกิดอะไรขึ้นมา คนในห้องก็เดือดร้อนกันหมดนะสิ
เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องนั้น ฉันน่ะหมายถึง ช่างเถอะ ฉันเองก็มีบางเรื่องที่ต้องพิสูจน์ให้คนอื่นเห็น ก็ตามนั้นนั่นแหละ ฉันน่ะแข็งแรงอยู่แล้วไก่แค่โควิดเอ่ยฝุ่นเอ่ยโรคแบบนั้นน่ะเกิดขึ้นกับคนอ่อนแอเท่านั้นแหละทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
เฮ้ย เปิดหน้าต่างสักหน่อย อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ โทรศัพท์เหรอ ฮะ นี่กล้าเหรอ
ตายแน่เลย เราว่าเราติดโควิดว่ะ